ตอนนี้เรากำลังเดินหาที่พักค่ะ ยังไม่ได้ที่พักเลย เนี่ยค่ะ มีเยอะนะ แต่ไม่ว่างค่ะ เนี่ย เหนื่อยแล้ว ไม่ที่พักเยอะแยะเลย แต่ไม่มีที่ว่างสำหรับเรา เต็มหมด ต้องรอเขาออก โอ้ย เหนื่อย ดูดิ มันเป็นเนิน เนินข้างหน้า ที่พัก นี่ เป็นเนิน เดินขึ้น โอ้ย เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ นี่ต้องรีบหาที่พักให้ได้นะ อากาศหนาวแบบนี้นอนเต็นท์จะไหวเปล่า เหนื่อยจัง นู่นทางนู้นก็หมอกเยอะเห็นไหม นี่ที่พัก เต็มเลย ขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวา <laughs> แต่แต่ละคนดูดู ฮะ ดูอะไร ดูดูอะไร
ได้ห้องพักแล้ว
เท่าไหร่
พันสอง
ไหนอะ
เต็นท์
เต้นเท่าไหร่
เต็นท์ดาดฟ้า มีห้องน้ำ
ฮัลโหล ตอนนี้เรามาถึงภูทับเบิกแล้วนะ
นี่
กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงแล้วครับสิบสิบนาฬิกาแล้ว
จะสิบโมงละ แต่ไม่มีแดด
ดูนะครับ
นี่คือเวลา เกือบจะสิบโมงนะคะ แต่มืดอยู่เลย เห็นเปล่า มองไม่เห็นอะไรเลย
มองมองมองไม่เห็นฝั่งนู้นเลย
มืดไปหมดเลย
นี่อันนี้ที่พักเรานะครับ
มีอาหารเช้าด้วยนะ
พันสองครับมีอาหารเช้าด้วย
เห็นไหม ข้างๆก็จะมี ตลาดช้อปปิ้งได้เลย ถูกใจ ถูกใจช้อปปิ้ง
ตรงนี้ก็จะเป็น
มีหมูกระทะด้วยนะ
เขาเรียกซอยละลายซับ มีตังเท่าไหร่ลงไปก็หมดเกลี้ยงครับ
เดี๋ยวต้องไปละลายตอน
เดี๋ยวต้องไปหา เช่า
มีปะเขามีมอไซค์
มอไซค์เขาบอกไม่มีอ่ะเดินไม่ไหวอ่ะ
จักรยานเอาไหม เหมือน
จักรยานไม่ไหวหรอกนู่น
จักรยานเหมือน
กระหล่ำกระหล่ำกระหล่ำปีหวาน
นั่นนั่นนั่นเมื่อเมื่อกี้หมอกหักเมื่อกี้
โอ้
มีหมอกอันนี้หายละ
อ่านี่หมอกจางแล้วครับมันหมอกจางแล้วครับ
เห็นละ
เริ่มเห็นแล้วครับ
เป็นไร่กะหล่ำปี
เห็นไหมครับ
ฝั่งนู้นเขากางเต็นท์เยอะนะ
อ่า
เมื่อกี้มืดเนี่ยเห็นละ
อ่ามองเห็นแล้วครับ
แต่ฝั่งนี้มืดแทนละ หนาวนะจะบอกตรงว่าหนาว
ใครบอกว่าตอนนี้ไม่หนาวมันลองมาดูสิครับ
หนาว
ลมพัด
ปากสั่นเลย ปากสั่นแบบ
อ่ะ
หนาวมาก
เดี๋ยว
ไปหาละลายซับ
ไปหาละลายซับหากาแฟกิน แล้วก็เดี๋ยวเอาของเข้าที่พัก
นี่นี่นี่มายังไม่ได้ที่พัก
ยังได้แล้วแต่เขายังไม่ออก
แต่รอเขาออกไง
รอเขาออก
ก็เลยเล่ร่อนอยู่
อืม
ไปงั้นไปเที่ยวต่อ
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย